แทมแทมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องลุงมานีชูใจนะครับวันนี้ลุงมานีชูใจจะสอนวิธี การแตกไฟล์ อะไรแตกไฟล์เสียงเอฟเฟกต์จากแอปนี้ นะครับโดยใช้ แอปพลิเคชัน ES File Explorer ตรงนี้นะฮะนี่มันขยับเลื่อนไปไหนก็ไม่รู้ นะไปเข้าไปดูกันเลยฟึบ พอเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ต้องมองหาตรงไหนทำตามเลยนะครับกดเข้าไปที่แอปตรงนี้ เห็นนะแอป กดแอป ชึบ กดแอปเสร็จแล้วให้ไปทำการกดแช่ ที่แอปเสียงเอฟเฟกต์2021 ตรงนี้นะลุงจะพยายามวงหมุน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 นะครับ กดแช่เลยแช่ปุ๊บ พอแช่เสร็จแล้วปุ๊บให้เราหมุนลงมาดูทางด้านล่าง คำว่าสำรอง ช่องที่2สำรองนะกดเข้าไป ปุ๊บ ใครยังไม่ได้สำรองตรงนี้ให้กดสำรองเข้าไป หรือของลุงเนี่ยสำรองเรียบร้อยแล้วลุงก็จะทำการ บันทึกหรือว่าข้ามไปก่อนเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ทำอะไรก็กดเข้าไปนะครับสำรองเรียบร้อยแล้วก็ กดกลับออกมา กดกลับออกมา ต้องสำรองก่อนนะสำรองเสร็จแล้วนะครับต่อไปให้กดค้นหาก็คือแว่นขยายตรงนี้ แว่นขยายกด แล้วก็พิมพ์ คำว่าเสียง เอฟเฟกต์ เสียงเอฟเฟกต์ นะครับนี่นะ เสียงเอฟเฟกต์ เสร็จแล้วกดค้นหาด้านล่าง กดค้นหาด้านล่าง หรือ จะกดตรงนี้ก็ได้นะจุด3จุดข้างๆก็ได้นะ กดจุด3จุดก็ได้นะ แล้วก็ค้นหาแอปตรงนี้ตุ๊ด เห็นปะ กดเข้าไปปุ๊บนะเจอแล้ว พอเจอแล้วปุ๊บทีนี้กดเหมือนเดิมอีกรอบกดค้างเหมือนเดิม กดเข้าไปค้างนะครับกดค้างไว้ ตุ๊ด เรียบร้อยกดค้างเสร็จแล้วจะเห็นทางด้านล่างจะมีคัดลอกมีตัดมีลบมีเปลี่ยนชื่อแล้วก็มีเพิ่มเติมให้กดตรงเพิ่มเติมนะครับ กดเพิ่มเติมเข้าไป เสร็จแล้วทีนี้ก็เลื่อนลงมาหาคำว่าแตกไฟล์อยู่ไหนนี่เจอแล้ว แตกไฟล์ไปที่ ก็ให้น้องๆแตกไฟล์ไปเลยนะครับของลุงทำเรียบร้อยแล้วนะ ให้น้องๆกดแตกไฟล์ไปเลยพอแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วให้น้องๆไปเข้าแอปตัดต่อ ของน้องๆกันเอง นะ เอากดออกไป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  ให้น้องๆไปเข้าแอปตัดต่อของน้องกันเองใครมีแอปตัดต่ออะไรที่สามารถ ใช้เสียง แยกได้เนี่ย น้องๆก็ไปทำกันเลย นะครับแหมรับรองว่าเสียงเอฟเฟกต์รุ่นใหม่ปี 2021 นี้ เสียงดีๆเยอะเลยนะ จะบอกเลยให้ นี่ตัวอย่าง เชดเค motherfucker นี่แบบนี้นะฮะ นี่เสียงต่อย นี่เห็นไหมเสียงตลก นี่นะครับ ก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณด้วยนะครับที่รับชม